เป็นอะไรที่สาวๆทั้งโสดและไม่โสด ต้องไฟลุกท่วมตา เมื่อได้ฟังคำตอบเรื่องความรักของเต๋อ ฉันทวิชช์ ที่ทุกช่วงเวลามีแต่น้องใหม่ ดาวิกา แบบไม่วอกแวก แม้จะโดนสามสาว ก้อย นัตตี้ ดรีม ที่ทั้งแซว ทั้งชง ทั้งชวนออกนอกลู่นอกทาง แต่งานนี้บอกเลยครับว่าไม่สำเร็จ เพราะพี่เต๋อแกมาเต็มมาก ทั้งยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรัก 2021 และติดแฟนมากครับ เวลาจะไปไหนวางแผนทริปจองโรงแรม นั่งหาข้อมูลเป็นวันๆ หรือแฟนอยากจะได้อะไร เดินหาซื้อได้ทั้งวันเลยครับ หลายคนอาจจะมีแค่เสียง 2 หรือเสียง 3 แต่พี่เต๋อของเรามีถึงเสียง 5 และเสียง 6 กันเลยทีเดียวครับ ไม่เคยเจ้าชู้เลย เลือกใครแล้วไม่มีที่ว่างให้คนอื่น ไม่ขี้หึงเลย มันเป็นเรื่องของความไว้ใจ ถ้าคนที่คบไม่ทำให้เราต้องกังวล นางเอกในดวงใจก็คือน้องใหม่ ตอบคนอื่นไม่ได้แล้ว บลาบาบา เรียกว่าดูจบคลิป สาวๆ ถึงกับเพ้อประโยคเดียวกันว่า เต๋อ ฉันทวิชช์ไม่ควรมีคนเดียวในประเทศไทย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ